เสร็จแล้วค่ะกระโปรงตัวสวย ก็ เย็บผ้าเป็นงานอดิเรกค่ะ วันนี้อายุก็ ใกล้จะเกษียณละใกล้จะเลขหกละแต่ก็ยังสามารถที่จะทำงานฝีมือใช้เวลาว่างหลังเลิกงานมาทำงานพวกนี้นะคะอย่างตัวนี้ค่ะกระโปรงนี่ก็คือกระโปรงใส่เล่น สามารถที่ จะใช้เป็นไว้เป็นกระโปรงอาบน้ำก็เนี่ยค่ะเป็นงานอดิเรกที่เราทำหลังเลิกงาน ก็ จริงๆแล้วเวลาที่จะบอกใครว่าเวลาทำงานพวกนี้ บางคนที่อายุใกล้เคียงกันเขาจะบอกไหวเหรอสายตายังได้อยู่เหรออะไรเงี้ยค่ะก็โดยตัวเองนี่ รู้สึกว่าวันนี้สายตาไม่เป็นปัญหาอาจจะใส่แว่นนะคะเวลาเย็บจักรเพราะว่า เราจะต้องร้อยเข็มอะไรพวกนี้มันชัดขึ้นกว่าที่เราไม่ใส่แว่นแต่ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ การใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยอย่างมือถือเนี่ย เราไม่ได้ใส่แว่นจะใส่แว่นเวลาทำงานเท่านั้น ก็อย่างมือถือนี่ตัวเล็กๆก็ยังดูได้ ทั้งที่จริงๆแล้วการเย็บผ้าเนี่ย เย็บดึกมากอะค่ะ มันจะบางทีเพลินอะพอทำอะไรให้ตัวเองได้เนี่ย มันก็จะเพลินไปถึงแบบ นอนดึกมากบางทีเป็นตีสองตีสามความเพลินนะคะ ก็ ดูแลตัวเองยังไงล่ะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเรา จะกินเอนไซม์เป็นประจำค่ะแต่ที่ลงลึกคือเรื่องสมองและสายตาค่ะเราจะทานตัวนี้ค่ะ ENZBOOST เป็นเอนไซม์บำรุงสมองและสายตาเวลาที่เรานอนดึกเนี่ย ทานก่อนหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาไม่เพลียสมองจะสดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะแต่ถ้าตอนเช้าเนี่ยรู้สึกว่า เราอยากจะดูแลลงลึกสามารถที่จะทานคือก่อนนอนและตอนเช้าได้เลยเป็นเอนไซม์ที่มีส่วนของสมุนไพรดูแล เรื่องสมองและสายตาลงลึกนะคะจะมีส่วนประกอบของสมุนไพร
ENZBOOST เอนไซม์และสมุนไพรบำรุงสมองและสายตา ส่วนประกอบที่สำคัญ ตังถั่งเช่า ใบแปะก๊วย สารสกัดใบบัวบก ช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานของอวัยวะ ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดในสมอง ช่วยลดอาการเสื่อมของเซลล์ นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบที่สำคัญคือ เอนไซม์เป็นโปรตีนที่ช่วยเร่งปฏิกิริยาเคมีของร่างกาย ทำให้กระบวนการทำงานของร่างกายดีขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้สายตามาก ผู้ที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ขับรถกลางคืน ผู้ที่มีความสามารถในการมองเห็นลดลง เช่น สายตายาว สายตาสั้น วุ้นในตาเสื่อม ENZBOOST
คนผู้สูงวัยพ่อแม่ในบ้านนะคะทุกคนที่เคยกินต่อเนื่องแล้วแล้วพอขาดอาจจะรู้สึกได้เลยว่า ตัวเอนไซม์ตัวเนี้ยช่วยเรื่องสมองและสายตาจริงๆ อันนี้พิสูจน์ได้จากตัวเอง สามารถที่จะใช้ชีวิตทำงานอดิเรกที่อาจจะต้องใช้สายตานิดนึง แต่การดูแลด้วย ENZBOOST ต่อเนื่องเนี่ยทำให้สุขภาพของตาแล้วก็ สมองเวลาเรานอนดึกเนี่ยตื่นมาแล้วมันไม่เบลอค่ะ สดชื่นมากค่ะ แนะนำ ถ้าผู้สูงวัยที่ต้องการดูแลสมองและสายตาเป็น เป็นการเฉพาะแล้วก็ดูแลได้ต่อเนื่องอ่ะ ENZBOOST นี่ดีจริงๆค่ะ
อาการสายตายาวคือจุดเริ่มต้นของสมองเสื่อม การบำรุงดูแลรักษาสมองและการใช้ดวงตาอย่างทนุถนอม โดยการเลือกกินอาหารที่มีสารอาหารและวิตามินเสริมที่มีประโยชน์ รวมทั้งการออกกำลังกายของสมองและการบริหารสายตา ENZBOOST เอนไซม์สมุนไพรบำรุงสมองและสายตา มีส่วนผสมจากเอนไซม์และสมุนไพรจากธรรมชาติเพื่อบำรุงสมองและสายตา สองในหนึ่งเดียว ฟื้นฟูความจำเพิ่มกำลังสมองถนอมดวงตา